ต่อไปนะครับ โอ้โหประโยคนี้ คามวาสิโนตัสสาวจเนทัปเปตวา แล้วมันมีลูกน้ำครับ พอมันมีลูกน้ำมันมีประโยค ต่อไปอีกครับ มันมีอะไรที่แปลกๆเข้ามานะมีแปลกๆเข้ามา นะครับ <coughs> ลูกน้ำนั้นแทบไม่มีผลอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เหมือนว่าจะเป็นกิริยาประธานในแต่ดูแล้วมันก็ไม่เข้าแก๊ปเข้าข่าย เพราะว่าไอตัวกิริยาคุมภาคมันยังมาโผล่เป็นพหุวจนะอยู่ เริ่มต้นประโยคที่ คามวาสิโน โยกชนาขึ้นมา มาอีกแล้วศัพท์เนี่ย คามวาสิโนแปลว่าอะไรผู้อยู่ในบ้าน
ผู้อยู่
ผู้อยู่ในบ้าน
โดยปกติ มีคำนี้ด้วยฮะ พ่วงท้าย เดี๋ยวก็คงจะได้มาอธิบายคำนี้อีกนะโดยปกติแต่วันนี้คงไม่อธิบายละ เอาวันต่อไป สังเกตที่มันลงท้ายด้วยสระอีแจกตามเศรษฐี นะครับแจกตามเศรษฐีลงท้ายด้วยสระอีก็มีปัจจัย ใน นามกิจครับมีปัจจัยในนามกิจ แปลว่าโดยปกติอันนี้คือข้อสังเกตนะครับว่าเป็นนีปัจจัยในนามกิจ อ่านว่าชนทั้งหลายผู้อยู่ในบ้านโดยปกติกิริยาในระหว่างตัวแรกเลยก็คือถัตวา ถัตวาแปล เป็นไทยก็ได้แปลเอาความให้มันไพเราะก็ได้ ถาธาตุในความตั้งอยู่เราจะแปลว่า
ไว้
ตั้งอยู่แล้ว
ตั้งแล้ว
ก็ได้ หรือถ้าไม่แปลตั้งอยู่แล้วเอาแบบไพเราะเพราะพริ้งก็คืออะไรครับ
ตั้งแล้ว รับตั้งไว้แล้ว
ดำรงอยู่
ดำรงแล้ว
ดำรงอยู่แล้วตั้งอยู่แล้วดำรงอยู่แล้วตั้งมั่นแล้วมั่นคงแล้ว
ดำรง
คือให้อยู่ในให้เชื่อคำของ ภรรยาของหัวหน้า ช่างหูกนะครับ ตั้งอยู่แล้ววจเน วจเนตัวนี้เป็นสัตตมีวิภัตติครับแปลว่า
ในคำ
ใ
ในคำ
ใน
นคำของใครครับตัดสา
ของภริยา
ของหญิง
ของภริยายะก็ได้
ภริยายะก็คือภริยาของ บุคคลผู้กระทำซึ่ง
ช่างหู
ของ
หูผู้เจริญที่สุดนั้น
บุคคลผู้กระทำซึ่งถูก
หรือจะบอกว่าของภริยานั้นก็ เอาละเพราะมันต้องเขียนยาวมาก ผมก็ไม่อยากให้เขียนยาวเยอะขนาดนั้นเอาแค่ตั้งอยู่แล้วในคำของภริยานั้นก็ ใช้ได้แล้วครับทีนี้เอเกโกอ่ะ มันโผล่มายังไงไม่รู้ผิดปกติ ท่านใดรู้บ้างว่าผิดปกติยังไงครับ
เอเกโก
กังด้วยเอเกโกแล้วก็เอเกกัง
ไม่ใช่เอเกกังนะครับ ที่ว่าผิดปกตินะฮะก็คือผิดปกติกับประธาน ผิดปกติกับประธานแบบไหนครับ
ก็เป็นเอ เป็นปุงลิงครับ
อ๋อผู้หญิงกับผู้ชาย
เป็น อ๋อเป็น
อันนี้ผู้ชายนี่ปุงลิง
อ๋ออันนั้นเป็นชนาเป็นพหุวจนะกับเอกวจนะ
ก็คือมันผิดปกติตรงที่ชนาเป็นพหุวจนะและเอเกโกเป็นเอกวจนะ
อ๋อ
เขาเรียกว่าวจนะวิปลาส
อืม
วิปลาสคืออะไรครับภาษาไทยเอามาใช้เนี่ย คำว่าวิปลาสนี่คือคนบ้าใช่ไหม
อืม
มันปิดไปจะปิดไปเพี้ยนไปอาจารย์ตัว
มันผิดมันเพี้ยนครับ แต่พอเอามาใช้กับคนวิปลาสโอ้โหแบบมันดูแล้วเจ็บปวดนะคนที่วิปลาส จริงคือมันเพี้ยนนะฮะมันเพี้ยน วจนะเขาเรียกว่าวจนะวิปลาสแทนที่จะเป็นเอเกกามเป็นเอเกโกนะ ซึ่งตรงนี้ใช้เป็นกิริยาประธานในไม่ได้เลยเพราะอะไรเพราะว่าชนากับกิริยากุมภาคคืออุปัตหิสุบังเอิญว่ามันเข้ากันได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอุปัตหิแล้วก็เป็นของเอโกแน่นอน แล้วตัวถัตวาก็จะเป็นกิริยาในระหว่างเป็นกิริยาประธานนายเรื่องกิริยาประธานนายเดี๋ยวคงจะได้พูด มีอยู่นะฮะในเล่มนี้ แต่ตอนนี้เอาไว้ก่อน เอาไว้หลายอันเหลือเกินนะ ขนาดอธิบายนี้ยังได้แค่ไม่กี่แถวเลยโอ้โห อธิบายทุกตัวนี่พอดีเลยครับแปลทั้งปีเนี่ยไม่จบหรอกครับ <laughs> เอเกโกแปลดื้อๆเลยครับไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งสิ้น แปลว่ายังไงครับดื้อๆ
อืม
พโลบุเอเกโกคนหนึ่ง
อันว่าคน
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
ผมว่า
อันว่าคน
บุคคลคนหนึ่งปุริโส
หนึ่ง
ไม่มีอันว่งอันว่าแล้วครับ
บุคคลคนหนึ่งปุริสุ
ก็คือคนหนึ่งหนึ่งครับ
คนหนึ่ง
หนึ่ง
คนหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
กับคนหนึ่งหนึ่งคือแต่ละคนนั่นแหละครับคนหนึ่งหนึ่งคนหนึ่งหนึ่งทำอะไรกัตวากระทำแล้ว เอเกกังขึ้นอะไรมาเนี่ย
ศาลาลังศาลายังศาลา
สาลังครับสาลังซึ่งศาลา
ลัง ศา ลัง
แล้วศาลาเอเกกังเป็นวิเศษณะของศาลามันต้องออกสำเนียงวิเศษณะว่าอย่างไร
หลังหนึ่งหนึ่ง
หลังหนึ่งหนึ่ง
หลังหนึ่งหนึ่งคำว่าหลังมาจากไหนครับ
หลังหนึ่งหนึ่ง หลังมาจากศาลา
วิเศษณะของศาลัง
จากศาลา
ศาลัง
มันคือคำวิเศษณะของศาลาครับ เป็นสำเนียงหรือเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมก็ลืมแล้ว พูดจนเลย
บอก ลักษณะบอกลักษณะของ
ลักษณะนามครับลักษณะ
ลักษณะ
ลักษณะ
นาม
นาม
นามครับมันเป็นลักษณะนามของศาลา หรือใช้เป็นมาใช้เป็นวิเศษณะซึ่งศาลาหลังหนึ่งหนึ่งเอเกกาก็ยังคงเป็นหนึ่งหนึ่งนั่นแหละแต่ซึ่งศาลาหลังหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
พอซึ่งศาลาหลังหนึ่งหนึ่งเสร็จแล้วกิริยาในระหว่างตัวต่อไปคือ กาเรตวากาเรตวานี่เป็น
กาเรตวา
เรียกว่า
เหตุในเหตุกตุวาจกนะครับก็ต้องขึ้
เหตุกตุ
เหตุ
อัญญมัญ
น
ยังบุคคล
ญังก็ได้บุคลังก็ได้
ยัง
พลังครับยังบุคคลการเรตวาให้กระทำแล้ว
ที่กระทำแล้ว
ให้กระทำอะไรครับให้กระทำตัวที่เป็นทุติยาวิภัตตินั่นแหละ
สาลา
อันนศาลา สหัสสัง
ปัณณศาลา สหัสสัง
ซึ่งพันแห่งบรรณศาลา
อัน
พัน
ซึ่งพันนะฮะซึ่งพัน
แห่ง
แห่ง
แห่งบรรณศาลา
นุสาลา
พันแห่งบรรณศาลาก็คือศาลา 1,000 หลัง สัตทิงกับรัตติฐานะทิวาถาเนหิ
ด้วย
อันนี้เป็นศัพท์เฉพาะของเขานะครับสัตทิงกับรัตติฐานะทิวาถาเนหิด้วยที่เป็นที่พักในเวลากลางคืนและ
ด้วย
กลางคืน
ที่เป็นที่พักในเวลากลางวัน
ในเวลากลาง
เวลากลางวัน
ทิวาวัน
วัน
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ทิวาแปลว่าวัน รัตติแปลว่า กลางคืนหรือราตรี
กลางคืน
นั้นฐานะตัวนี้ในที่กลางคืนหรือว่าที่กลางวันก็แล้วแต่ท่านจะแปลครับแต่ศัพท์นี้มันเป็นศัพท์ที่มีกลาดเกลื่อนให้เห็นนะ คือเห็นบ่อยมาก นะกับด้วยที่เป็นที่พักในเวลากลางคืนและที่เป็นที่พักในเวลากลางวันนะครับ เป็นศัพท์นี้นะ
ทั้งหลาย ทั้งหลาย
ก็ทั้งหลายครับทั้งหลายลืมทั้งหลายไปมีอีกด้วย ของหัวจนะ ต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่วงของ ช่วงของศัพท์ยากประโยคยากเลยครับ เพราะมันไม่มีกิริยาในระหว่างเลยครับ
สุ เต
นะนี่ไม่มีกิริยาในระหว่างพอไม่มีกิริยาในระหว่าง
27
ก็เจอเลขใน พอเจอเลขในมันก็ไม่มีตัวเปิดด้วย และที่สำคัญครับไอตัวเปิดเลขใน
เก้า
มันดันโดดข้ามชุดนี้มา แล้วมาหาวัตวา
อืม
พอมาหาวัตวาแล้วเนี่ย
ประโยคแรก
พอมาหาวัตวาก็แปลวัตวาเลขในให้จบจึงแปลอุปัตหิงสุอุปัตหิงสุแล้วจึงค่อยมาแปลนี่ นะฮะ ทีนี้เนี่ยความจริงถ้าเรียงเอาไว้ตรงนี้สมมุตินะฮะตรงนี้ ประโยคนี้จะง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เห็นไหมฮะ พอมาออกจากการเรตวาโอ้มาเจอเลขในพอเจอเลขในไม่มีตัวเปิดอ้าวเราก็ขึ้นวัตวาเป็นตัวเปิดพอแปลจบแล้ว ก็แปลอุปัตหิงสุเป็นตัวสุดท้ายแล้วก็ตัวนี้แปลว่าซึ่งสุดท้ายก็ขยายตัวที่แปลว่าซึ่งไปตลอด ถ้าเราสามารถ ดึงอัตโนอัตโนปณสาลังวัตสูปะคเตปัจเจกพุทเทมา ใกล้ใกล้อุปัฏหิงสุได้ ท่านจะเข้าใจ แล้วท่านจะแปลง่าย แต่เมื่อใดก็ตามที่ท่านดึงมันไม่มานะมันหนักเกินไปดึงยังไงมันก็ไม่มาแต่ชากยังไงก็ไม่มานะ เอาขันธ์ห้าขันธ์แปดไปนิมนต์มาก็ยังไม่มาอีก อันเนี้ยท่านต้องพิจารณาแล้วว่าต้องหาวิธียังไงถึงจะดึงมาคือทำความเข้าใจฮะ ว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรมันทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ที่มันเป็นแบบนี้นะครับก็เพราะว่า
ยากอยู่ หลัง
ตัวเนี้ยมันขยายปัจเจกับพุทเททั้งหมดเลย แล้วปัจเจกับพุทเทมันแปลว่าซึ่ง เป็นตัวที่แปลรับกับอุปัฏหิงสุแปลว่าบำรุงอุปถากแล้วอุปถากแล้วก็ได้บำรุงแล้วก็ได้บำรุงแล้วซึ่งพระปัจเจกับพุทธเจ้าทั้งหลาย แต่ด้วยเทคนิคขั้นสูงของพระพุทธโฆษาจารย์ที่เรียงไว้ให้เราแปล เราก็เลยแปลแบบมันยากจริงๆครับประโยคนี้มันยากจริงๆแล้วมันมีซ้อนความยากอยู่ในนั้นอีก เพราะฉะนั้น ทำยังไงล่ะครับ จะให้ ปัจเจกับพุทเทอัตโนอัตโนปณสาลายังวัตสูปะคเตปัจเจกับพุทเทเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ได้ทำยังไง ท่านดึงยังไงก็ได้ครับหาวิธีด้วยตัวเอง นะฮะเมื่อเราเข้าใจแล้วมันก็จะง่ายขึ้นเลยครับเรียงประโยคนี้ง่ายขึ้นเยอะเลย เนี่ยมันต่างจากตรงนี้นะครับ จริงมันก็ศัพท์อันเดียวกันนะเพียงแค่ที่เปลี่ยน แปลยากไปเลยนะ เมื่อจบจากกิริยาในระหว่างชุดกาเรตวาแล้วก็เป็นวัตวาที่เป็นตัวเปิดนะครับวัตวา กล่าวแล้วใครกล่าวครับ
อ๋อ
ใครกล่าว วัตวาเป็นกิริยาของใครครับ
พระปัจเจกะ
ว่า
ไม่ใช่พระปัจเจก
เป็นกิริยาของภริยาของ
ภรรยา
ของ
ของช่างหูด
คนผู้กระทำซึ่งหูกครับ
ไม่ถูกสักคนเลย
อ้าว
ของช
อันนี้
นาของชนาครับ
นี่แล้วเป็นอาหังเหรอ นี่มันอาหังอ่ะ
ชนา
ของ
อันนี้มันอาหัง
เป็น
บำรุง
ของบุรุษอ่ะ
อ๋อเอเก ไอเอเกโกเนี่ยจะเอเกโกที่เมื่อกี้คนหนึ่งหนึ่งอ่ะ
ใช่ไหม
ก็ไม่ใช่อีก
ไม่ใช่
ก็คือมันเป็น
ของใครอ่ะ
กิริยาในระหว่างของชนาครับของประธาน กิริยาในระหว่างก็ต้องเป็นกิริยาในระหว่างของประธานของศัพท์ครึ่งกลางๆไม่ได้ครับต้องเป็นของประธาน
อ๋อ
ประธานก็พูดกันเองนะวัตวา วัตวากล่าวแล้วอิติว่า ก็คือก็แย่งกันพูดนั่นแหละครับกล่าวแล้วอิติว่า พอเข้าไปในเลขในนะฮะมันสองประโยคแต่มันเหมือนกัน
เรา จะ
สองประโยคแต่มันเหมือนกันครับ อาหารงานว่าเราอุปตหิสามิจาก
เหมือนกัน
อะไรครับจากบำรุง
จาก
บำรุง
จาก
บำรุง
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 บำรุงก็ได้
จะอุป
อุอะไรอุปัฏฐาก็ได้ครับ
จาก
อุปถากก็ได้
อุปถาก
จากบำรุงหรือจากอุปถาอุปถานิทับศัพท์นะ สกัดจังโดยความเคารพแปลว่าโดยนะฮะ
เคารพ
โดยความเคารพหรือโดยเคารพ
โดย
ยังไงก็ต้องมีแปลว่าโดยมันเป็นกิริยาวิเศษ นะมันวิเศษนะครับเพราะมันวิเศษนั่นแหละไม่ต้องถามว่ามันมาจากไหนเพราะมันเป็นวิเศษกิริยาวิเศษ สกัดจังโดยความเคารพประโยคนี้ก็เหมือนกันอาหารงั้นว่าเราปฏิสามิจักบำรุงสักกัจจังโดยความเคารพอิติดังนี้ พอแปลอิติจบแล้วครับนะอุปัตหิงสุ อุปัตหิงสุกับอุปัตหิสามิอันเดียวกันแปลว่าจักบำรุง
ค่ะ
อ๋อขออภัย แปลว่าอะไรนะฮะ
แล้ว
บำรุงแล้วบำรุง
บำรุง
บำรุงแล้ว
ใครนะ
แล้ว
ลงแล้ว
บำรุงใคร
ซึ่ง ข้างบนฮะ
นู่นครับ
ใน
ปัจเจกะ
บรรทัดบน
ซึ่งพระปัจเจก
เจกับพุทเทซึ่ง
ซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้า
พุทธเจ้าทั้งหลาย
หลาย
แล้วพระปัจเจกพุทธ
หลาย
ผู้
เจ้าทั้งหลายเนี่ย เหล่านี้ทำอะไรวัดสู
อยู่แล้ว
วัดสู มาจากวัดสะที่แปลว่าพรรษา
และซึ่งภาษา
ฝน
ปะเป็นอุปสรรคเข้าไป พอแยกศัพท์อย่างนี้เห็นคตะแปลว่าอะไรครับคตะแปลว่าไปอุปะแปลว่าเข้ารวมความแปลว่า เข้า
เข้าไปแล้ว
เข้าจ
จำแล้ว เข้าจำแล้ววัดสังซึ่งพรรษา
แล้ว
เนี่ยผู้เข้าจำแล้วเข้าจำมันเป็นสำเนียงของภาษาไทยสำนวนภาษาไทย
สะ
หรือจะแปลว่าผู้เข้าถึงแล้วซึ่งพรรษาเพราะคตะมันแปลว่าถึงได้ อุปะแปลว่าเข้าถึงแล้ววัดสังซึ่งพรรษาอย่างนี้ก็ได้ ก็คือเข้าถึงพรรษาก็คืออยู่จำพรรษานั่นแหละ อยู่จำพรรษาที่ไหนปัณณศาลายัง ในบรรณ
ใน
ใน
ศาลา
บรรณศาลา
อัตโนอัตโนของตนของตน
ของตนของตน ของตน
ของตนของตน
ตรงนี้แหละที่เป็นตัวบอกความหมายที่ภรรยาของนายช่างหูหัวหน้าช่างหูที่บอกว่า พวกดิฉัน ก็มี 1,000 คน คนหนึ่งหนึ่งก็จะอุปถากพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปหนึ่งหนึ่ง นี่เลยครับ ตอนนี้แสดงว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าได้จำพรรษาเรียบร้อยแล้ว นะแล้วก็มาอยู่จำพรรษา ในศาลาในบรรณศาลาเรียบร้อยแล้ว ความยากของประโยคนี้ก็คืออัตโนอัตโน ปัณณศาลยังวัดสูปคเตปัจเจกพุทเทเพราะ มันเรียงไว้ในตำแหน่งที่ เราเชื่อมไปหาได้ยาก เนื่องจากมันมี เลขในมาขวางอยู่นั่นเองครับ นะก็จะยากนิดหนึ่งนะฮะตรงนี้ ก็วันนี้ผมตั้งใจว่าจะให้จบไว้แค่นี้นะเดี๋ยววันต่อไปจะได้มาแปลต่อ ถือว่าเป็นจุดพีคจุดยากเลยแหละครับที่แปลวันนี้ตรงนี้ ถ้าหากว่าท่านจะซ้ำจะย้ำก็ให้ย้ำตรงนี้ไปก่อน ให้แปลได้ก่อนแปลหลายๆรอบวิธีการแปลนั้นก็คือว่า วิธีการแปลนี้ก็สำคัญนะครับหาวิธีให้ถูกต้องกับจริตของท่านว่าเราจะแปลแบบไหน บางคนบางท่าน มาถึงก็แปลไปเลยครับ บางท่านก็ทำความเข้าใจก่อน อาจจะอ่านโดยพยัญชนะมาก่อนให้รู้จักเนื้อเรื่อง บางท่าน ก็แปลเดินหน้าดุมๆอย่างเดียวครับไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้นครับเห็นศัพท์แปลได้ ซึ่งลักษณะของการเห็นศัพท์แล้วก็แปลเห็นศัพท์แล้วก็แปลนี่คือลักษณะทั่วไปและบางท่านก็กำลังตกอยู่ในภาวะแบบนี้นะฮะ กำลังเป็นแบบนี้จึงแนะนำท่านว่า เวลาท่านแปลหนังสือ นะฮะท่านแปลหนังสือสมมุติว่าประโยคนี้ยาก เราแปลตรงประโยคหน้ายากนั้นย้ำหลายๆรอบไอ้ตรงไหนที่รู้แล้วก็ปล่อยผ่านไปแต่ไอ้ตรงไหนที่ยากแล้วเนี่ย เราพยายามแปลซ้ำ พอแปลหลุดที่ยากไปแล้วเรากลับมาแปลใหม่ หลุดที่ยากไปแล้วกลับมาแปลใหม่ จนเกิดการจำได้หมายรู้แล้วค่อยแปลต่อไป เพราะอะไรครับ เพราะว่า คนที่แปลบาลีโดยมากครับเจอประโยคยากแล้ว อยาก จะแปลให้ผ่านไปไวๆ จะได้เจอประโยคง่าย อันนี้คือธรรมชาตินะฮะไม่แปลก อยากแปลให้มันจบให้ผ่านไปไวๆไปโอ้ยจบสักทีจะได้แปลต่อแล้วก็ลืมทวนเลยนะแล้วไม่ทวนผิดนะครับ อันนั้นน่ะ ทำให้ท่าน จะทำให้ท่านแปลไม่ได้อันนี้ผมเป็นห่วง ก็ฝากย้ำว่าถ้าเจอจุดมันยากเราก็แปลซ้ำหัดเดินประโยคหัดชี้ดินสอหรือมือชี้ไปที่ตัวบาลีแล้วก็แปลอ่านออกเสียงด้วย จะต้องออกเสียงครับ จะดังหรือไม่ดังก็อยู่ที่ท่านแล้วครับตามสะดวก แต่อย่างน้อยๆแปลบาลีเริ่มแรกจะต้องออกเสียง จะต้องออกเสียงให้เป็นอนุสัย ให้มันดังเข้ามา มือชี้ตาดูปากอ่านสมองคิดแล้วเสียงมันจะสะท้อนกลับมาฝังอยู่ในตัวของเราทั้งหมดทุกอนูขุมขน เชื่อว่าพระบาลีจะสถิตอยู่ทุกรูขุมขนของทุกท่านนะฮะก็ฝากเอาไว้เรื่องของการแปลทวนด้วยเพราะว่าตอนนี้มันจะไปไกลเรื่อยๆ เยอะขึ้นเรื่อยๆบางท่านอาจจะตามไม่ทันและเริ่มตามไม่ทันแล้ววิธีการทวนนะครับเพื่อไม่ให้มันลืมไปก็ดังที่ได้บอกแล้วครับสำหรับวันนี้ครับมีท่านไหนสงสัยไหมครับผมจบแล้วแค่นี้ครับวันนี้ มีไหมครับ
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์ครับได้ยินไหมครับ อาจารย์ครับ
ครับได้ยินครับ
สมาชิกใหม่ขอรายงานตัวครับ
ครับผม
ผมพระอัตภูมิจากอำเภอนะครับอยู่นครพนมครับ
อยู่ที่ไหนนะครับ
นครพนมครับ
อยู่นครพนม
ต้อนรับสมาชิกใหม่ครับ
ผม ก็ขอต้อนรับด้วยความยินดีนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่า เป็นสมาชิกที่รายงานตัวเป็นท่านแรกครับ
ครับผม
ไม่เป็นไรครับท่านอยู่ที่ไหนก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ซีเรียสนะก็ด้วยความยินดี
ครับ
อาจารย์
ครับมาศึกษาด้วยกันครับ
ครับผม
มันเหมือนเรารู้สึกผิดเลยไม่ได้รายงานตัว
ไม่ผมไม่อยากจะไป
อาจารย์พูดอย่างนี้เรารู้สึกผิดเลย
คือจริงๆแล้วเจตนาของผมผมไม่อยากรู้ว่าท่านเป็นใครอยู่ที่ไหนพรรษาเท่าไหร่เนี่ยผมไม่ต้องการรู้แต่อยากให้รู้ว่าทุกคนมีเจตนาร่วมกันว่าเราอยากศึกษาภาษาบาลีและเป็นกัลยาณมิตรร่วมกันไม่คำนึงถึงอายุและพรรษาการครับผมต้องการตรงนี้มากกว่า
ครับผมครับ
ครับแต่ก็ขอบคุณครับที่ได้รายงานตัวมาถ้ายังไงก็ตามก็ติดตามนะครับ
จ้า
ในไลน์กลุ่มก็จะแจ้งนะฮะจะแจ้งเรื่องเวลาการเข้า นัดสอนตามเวลาที่ผมสะดวก ครับผม มีอีกไหมครับ
อาจารย์รบกวนถามนิดนึงค่ะตรงสัตว์ทิงอะค่ะที่เริ่มต้นใหม่ตอนแรกอะค่ะเขาไปอยู่ข้างบนเหรอคะ
สัตทิง
อาจารย์คะสัตว์ทิงนะคะ
ตามปกติแล้ว
ใช่ค่ะ
สัตทิงนะฮะสัตทิงตัวเนี้ยมันจะมี คู่ขาของเขา คู่หูดีกว่าครับไม่ใช่คู่ขา คู่หูของเขาคือจะมีอยู่สองตัว สองตัวคือสหกับสัตทิง สัตทิง ใช้กับ นามทั่วไป ส่วนสห นะฮะสหตัวนี้ใช้กับนามธรรม
นำไป
ใช้กับนามธรรมอย่างเช่นบรรลุแล้วซึ่งพระอรหัตผล กับด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายก็คือนามธรรมสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ส่วนคำว่าสัตทิงใช้กับนามทั่วไปคือสิ่งที่จับ ใช้กับรูปธรรมครับรูปธรรมดีกว่าเดี๋ยวนามทั่วไปมันก็งงอีก ใช้กับรูปธรรม สิ่งที่จับต้องได้ครับทีนี้ โดยตำแหน่งเนี่ย โดยตำแหน่งวิธีการเรียงของเขานะฮะ สัตทิง จะอยู่ หลังนาม นะครับแล้วก็
ค่ะ
สหะเนี่ย จะอยู่หน้านาม จะอยู่นามที่มันเป็นตติยาวิภัตตินะครับตัวที่แปลว่าด้วย นะตติยาวิภัตติตัวที่แปลว่าด้วยอันนี้คือหลักการเลยครับหลัก
ค่ะ
การเวลาท่าน ขึ้นไปจนถึงประโยคปท.4เป็นต้นไปครับก็จะใช้หลักการตัวนี้เรียงไว้ท่านจะไม่ผิดและก็ไม่ต้องจำแต่บังเอิญว่าในหนังสือที่ถามมาด้วยเจตนาอาจจะเคยรู้มาแล้วแหละครับว่า หรือผมก็บอกแล้วนะฮะว่า ปกติแล้วสัตว์ทิงมันจะอยู่ข้างหลัง แต่วันดีคืนดี พระพุทธโฆษาจารย์ท่านก็อยากจะลองภูมิเราว่ามันจะหลงไหมนะ คือไม่ได้มีเหตุผลอย่างอื่นเลยประมาณนี้ตรงนี้ไม่ได้มีเหตุผลอย่างอื่นเลย ก็ท่านเรียงไว้หน้าเรียงไว้หน้าเราก็แปลไปตามนั้นครับแต่เรายังคงยึดด้วยการสังเกต ช่วงของกิริยาในระหว่างนะฮะ สรุปแล้วก็คือหลักๆใช้อยู่แบบนี้ แต่บางทีตัวสัตว์ทิงก็มาไว้ข้างหลัง มันก็มีใช้ ทั่วๆไปอยู่เหมือนกันครับ แต่เกณฑ์จริงๆกฎเกณฑ์ของเขาเนี่ยคือใช้แบบ อยู่ หลังนามกับอยู่หน้านามนะฮะสหกับสัตทิงสองตัวนี้ใช้แบบนี้นี่คือหลักจำหลักไว้เอาไว้ไปใช้ตอนนู้นนะครับประโยคปท 4แต่เวลาเราแปลมันอาจจะผสมกันตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ มันก็สร้างความ เขาเรียกว่า วุ่นวายกับ เอ๊ะเราจะเอาหลักอะไรมาจับดี ก็จะประมาณนี้ครับ บาลียังมีอะไรซ่อนเร้นอยู่อีกเยอะครับ
เจ้าค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ยังมีอะไรซ่อนอยู่อีกเยอะครับ เราเพิ่งติดเครื่องเองครับเพิ่งติดเครื่องเองยังไม่ทันได้เห็นวิวข้างทางเยอะเลย อ้าวนะครับก็ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะได้
ขอบพระคุณเจ้า
นมัสการลาพระคุณเจ้าทุกรูปสวัสดีผู้เจริญทุกท่านครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ดีค่ะอาจารย์